คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปตามต่อแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับกะอาจารย์ก็มีทั้งสูตรแรกกับสูตรสองนะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาไปประกอบกันเด้อครับผมแต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่ก็จะเป็นอาชุดที่อาจารย์อ่าให้น้ำหนักเนาะพี่น้องเนาะครับผมน่าสนใจก็ลองรับชมกันเด้อครับผมก่อนสิเบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์โคงเซียนกระทุ่มแบนเนาะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายไอ้ปินเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมไปเบิ่งแนวทางโค้งสุดท้ายของอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ
ครับผม
แอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนเด้อครับผม
ครับผมสวัสดีแม่เชี่ยครับผม
ครับ อาจารย์ครับมื้อนี้ก็เป็นแนวทางโค้งสรุปโค้งสุดท้ายเนาะครับผม
ครับผมวันนี้ก็มาสรุปโค้งสุดท้ายให้อีก ชุดหนึ่งนะผมเนาะที่
ครับผม
ชุดนี้ก็เดินดีที่กัน
ครับ
การการจะ หยิบเลขชุดที่แล้วที่ว่าได้เน้นให้มาให้อยู่นำก็มี
ครับผม อ่า มันเป็นคนละสูตรกันกับที่ปล่อยไปบอกอาจารย์หรือว่าจั่งใดครับ หรือว่าสูตรผสม
เป็นคนละ เป็น เป็นคนละสูตรสูตรที่เคยเดินดีนะผมที่เคยออกแปดห้าห้าแปดเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะ
อ๋อ ก็ย่านแบบว่ามันสิมาสู่เข้าสู่นี้เนาะอาจารย์เนาะก็เอามาแบบว่า
ครับผม
ให้เบิ่งไปประกอบกันครับ
เริ่มไปประกอบกันแต่ว่าเลขตรงกันที่ครับน้ำเชี่ยน้ำเชี่ย
โอ้ ที่อาจารย์ว่ามันตรงกัน นี่ก็น่าสนใจครับผม
ครับผม เลขมาตรงกันครับผม
คือจังงวดว่าหันอาจารย์ว่าศูนย์มาตรงกันเนาะ
ครับผมศูนย์มาตรงกัน
เอาอาจารย์สำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายนี่อ่ามีตารางบ่ครับผม
ผมมีครับผม
ครับ
คือเป็นเลขสูตรสามตัวแล้วก็สองตัวเลย
อ๋อครับผม เอาเริ่มที่เลข สองตัวบนครับหรือสามตัวบนเนาะ
เลข สามตัวบนครับผมอาจารย์จะไปสามตัวบนก่อนนะครับ
ครับผม ครับผม
สามตัวบน เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่
นี่ครับเลข เลขสูตรนี้จะมีอยู่สองหางแล้วอาจารย์ดึงเลขชุดที่ให้ไปแล้วนี่เก้าศูนย์สี่มาหางหนึ่งนะครับผม
อ๋อครับผม
แล้วก็สองตัวครับผม
สองตัวบน
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
เก้าสอง
เก้าสอง
อาจารย์ที่ดึงเลข ดึงเลขเก้าสองมาให้ตัวนึงครับ ที่อาจารย์บ่ได้เห็นมันยังอยู่ตัวเดียว
อ๋อที่อาคลิปก้อนบ่อาจารย์
แล้วผมคิดก่อน
เป็นเลขอาสูตรสูตรแรกนะครับผม
อาจารย์ดึงมาให้ห้า เอฟ ซี มาครับ
อันนี้ก็ครับผม
เรื่องเด้อ เอฟ ซี เลขห้าเจ็ดตัวนึงที่ตรงกันอยู่กับชุดก่อนนะครับเด้อเลขห้าเจ็ดเพราะว่าอาจารย์ที่พ่จับเลข เจ็ดสามกับ ห้าสามให้ครับผมเพราะว่ามัน สามเจ็ดเจ็ดสามนี่มันดัง
ครับผม
สามห้าห้าสามนี่ก็ดังอยู่
ครับ
ล่างครับผม
อันนี้มาล่างด้วยครับผม
ล่างนี่อาจารย์ก็ที่ดึงมาให้ ตัวหนึ่งครับผมดึง
ครับ
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่หก
สี่หก
นะครับผม อาจารย์ที่ดึงเลขศูนย์สองมาให้ครับผมแต่ว่าเลขเลขที่อาจารย์ให้ไปหลักหา อาจารย์ก็ได้ เน้นสี่หาให้อาจารย์เพราะว่าแบบนี้เลขมันมาตรงกันนี่ครับผม
ครับ
สี่หกหกสี่กับตรงกันอีกครับ
ครับผม ตอนนี้คือ ตัวเด่นโค้งสรุปแล้วบ่อาจารย์นี่ครับ
ครับตัวเด็ดโค้งสรุปเลยครับผม
ครับหัวกะทิแล้วเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
เลข เป็นเลขบนรางเลยครับพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งครับ
เพราะว่าเลข เลขมันมาตรงกันครับผม
ตรงกันสองสูตร
อ่าเอฟซี ครับผมตรงกันสองสูตรเลย
ในในนี่อาจารย์หนักตัวไหนที่สุดครับผม
จะ ให้ให้น้ำหนักเท่ากันครับผมเพราะว่าการ
อ๋อ
เบื้องแล้วครับผมอาจารย์ขึ้นเน้นลงมาครับ
ครับชนกันสองสูตร
ผมชนกันสองสูตร
เจ็ดห้าสามห้าสามหนึ่งเก้าศูนย์สี่ครับผมสองตัวก็มี ห้าเจ็ดศูนย์สี่แล้วก็ เก้าสองครับผม
เก้าสอง
สำหรับล่างมีสามหางด้วยครับผม ศูนย์สองสี่ห้าแล้วก็สี่หกครับผม
อืมครับผม
ส่วนตัววิ่งยังยังคงเดิมบ่อาจารย์
อ่า ช่วงเดิมครับผมชุดเดิมยังคงเดิมครับ
อ่าทวนอีกก็ได้ครับผมวิ่งบน
ครับผม วิ่งบน เด่นหกครับผม
เด่นเด่นหก
เด่น ครับเด่นหกเหมือนเดิม
เด่น เด่นหกเหมือนเดิม
เลขลักกาห้าสี่ศูนย์สองห้าสี่ศูนย์สองครับผม
ห้าสี่ศูนย์สอง
ครับผม
วิ่งล่างครับผม
วิ่งล่างศูนย์กับห้าครับผม
ศูนย์กับห้า ครับ นี่คืออาจารย์มาสรุปให้
เพราะว่า ครับผม
ศูนย์กับห้านี่
กัน
มันตัดบ่ขาดเลยบ่อาจารย์เด่นสำคัญ
ตัดก็ขาดตัดก็ขาดด้วยครับเด็ดไม่กันครับผม
ถ้าเป็นว่า สองสูตร ชนกันเนี่ยก็จะได้มาตัวเดียวนะอาจารย์เนาะ
แม่นครับผม
อืม
เพราะว่าศูนย์ชุดที่แล้วนี่ออกวันจันทร์ก็คือ ที่นี่ชุดเดิมครับผมชุดเดิมก็คือศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าอาจารย์จะเล่นให้อาจารย์ตัดศูนย์สามกับศูนย์ห้าไปงวดก่อนครับเนาะ
ครับผม
คือมันนั่งอยู่ศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าอาจารย์ก็เน้นให้ศูนย์แปดกับศูนย์เก้า
แม่นครับผม
วันนี้อาจารย์อาจารย์ตัดศูนย์แปดกับศูนย์เก้า
ครับ มีศูนย์สอง
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ครับ อันนั้นหมายถึงอ่าคลิปคลิปแรกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับ นี่ก็เลยมาผสมสูตรกันก็จะเหลืออยู่ศูนย์สองสี่ห้าแล้วก็สี่หกครับผม เป็นเลขอ่าที่อาจารย์คัดสองสูตรมาใส่กัน
ครับคัดสองศูนย์ไม่ใช่ครับผมอ่า
ครับ พยายามเบิ่งทั้ง พยายามเบิ่งทั้งสองสูตรเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเอมินกับมาเชียร์จะลงให้อ่าทั้งสูตรสูตรแรกแล้วก็สูตรสองสูตรโค้งสรุปพร้อมครับ เพราะว่า
เลขก็หลายหางครับผม
ครับผมให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณาไปอ่าเพื่อได้โชคได้ลาภครับ
ครับ ครับ ผมให้ที่ก็มักตัวอาจารย์จับให้มักอยู่ในชุดแรกครับชุดสรุปนี่ครับครับผมมักด้วยเลขตารางหรือมักเลขเด่นกับเลขลักนี่จับได้กันครับผม
ครับผม เอาพิจารณาเบิ่งเนาะอาจารย์
ครับผม
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเบิ่งเด้อครับผมอาจารย์เสี่ยงกระทุ่มแบนเพิ่นกัด หมวดว่างหันกัดเขาทั้งบนทั้งล่างครับผมสำหรับเลขวิ่งแล้วก็เลขล่างนี่ก็เน้นๆเลยครับพี่น้องศูนย์แปดศูนย์เก้าครับงวดนี้อาจารย์ก็เช่นเคยครับผมนำแนวทางมากอะคิดว่าบ่น่าพลาดคือเก่าเด้อครับผม
ครับ ครับผม
ครับแอดมินก็มาเชียร์กับขอบคุณอาจารย์เสี่ยงกระทุ่มแบนเด้อครับผม
ครับ
ที่มาให้แนวทางเป็นอ่าโค้งสรุปโค้งสุดท้ายเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อได้โชคได้ลาภครับผม
ครับ ครับผมนะครับขอป้อนให้แม่เจ้าต้องปังเฮงด้วยนะครับ
ครับ
เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีลาภในวันนี้ครับผมเนาะ
ครับผมเช่นกันเด้ออาจารย์ครับผม ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกะพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับแนวทางของอาจารย์อาเซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเพิ่นกะมาเน้นย้ำให้แล้วครับผมสำหรับคลิปนี้กะอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ